สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป แล้วได้รับกำลังใจดีๆ กลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาสู่ช่วง Pick a Card ในหัวข้ออาชีพเสริมอะไรที่คุณได้ทำในปี 2565 นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเราเลือกมา 1 ใบจาก 1 ทางซ้าย 2 ตรงกลางและ 3 ใบขวาสุดนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าผู้ที่เลือกใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะ จะได้ทำอาชีพเสริมอะไรในปี 2565 กันบ้างนะคะ พร้อมยัง 1 2 3 เรามาดูกันว่าผู้ที่เลือกหมายเลข 1 นะคะ ได้ทำอาชีพเสริมอะไรในปี 2565 เนาะไพ่จะบอกว่า ทำอาชีพเกี่ยวกับ Justice นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นอาชีพเสริมเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาประสานงานการ ดิวเหมือนกับค้าขายอย่างนี้นะคะ การตกลงประนีประนอมได้ด้วยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครทำงานในด้านนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณอะทำงานเกี่ยวกับราชการนะ บอกได้เลยว่าคุณจะได้ทักษะ จากการ ทำงานราชการตรงนี้ ไป ต่อยอดเพิ่มเติมนะคะ ในการที่ ทำให้คุณได้ทำอาชีพเสริมในตรงนี้นะ ความที่เป็นจัสติกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเงินด้วย การแลกเปลี่ยน การเท่าเทียมกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำอาชีพเสริมอะไรนะคะ ต้องยึดหลักสุจริตเข้าไว้ก่อนนะ และจะทำให้คุณ ทำอาชีพเสริมที่เกี่ยวกับตรงนี้ได้ดีนะคะ งานเอกสารสัญญาด้วยนะ ถ้าคุณคิดที่จะทำงานแลกเปลี่ยนซื้อขายที่ดินที่จะต้องติดต่อราชการเนี่ย งานเสริมตัวนี้คุณทำได้เลยนะคะ และไหนท่านอยากจะบอกอะไรอีก ถ้าอยากจะบอกอะไรอีกว่า ผู้ที่เลือกหมายเลข 1 นอกจากงานแบบจัตติกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ถนัดงานด้านเอกสารสัญญาเลย การติดต่อเจรจาประนีประนอมเลย ไกล่เกลี่ย แบบนี้นะ คุณจะทำอะไรได้อีกนะคะ งานที่เกิดจากความชำนาญที่สั่งสมประสบการณ์ของคุณมาค่ะ เป็นงานของคุณที่แบบทำมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจน คุณมีทักษะที่ดีและเก่งมากๆแล้วนะคะ และอยากจะรู้ว่า ไพ่แฮงแมนตัวนี้นะ นอกจากเป็นทักษะของคุณแล้วนะคะ มันจะมีความที่ มีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นอยู่ นะ มีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องเป็นงานเสริมที่เป็นความต่าง จากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเองและ เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครทำได้ในแบบเดียวกับคุณนะคะ และใบที่ 3 คือ นี่ไงเห็นไหมมันมาคู่กันเลยอะค่ะเป็นไอเดียครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ทุกอย่างที่เป็นความที่ ไม่เหมือนคนอื่นนะเป็นไพ่ Temperance นะคะดังนั้นแล้วคือการปรับเปลี่ยนเรียนรู้การคิดสูตรด้วยตัวคุณเองนะคะ การเจรจาได้ด้วยเพราะว่าถ้าคุณจะเจรจาเป็นนายหน้าค้าที่เจรจาการดีลงานประสานงานกับผู้อื่นคุณทำได้เลยนะคะ งานเสริมตัวนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะรับจ็อบกับสถานที่ราชการคุณก็ทำได้ด้วยนะเพราะมันโอ้ขอโทษค่ะมีไพ่ Justice มานะคะแต่คุณต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง นะคะเพราะว่าเป็นไพ่ Hangman ด้วยเนาะดังนั้นแล้วก็ ลุยได้เลยนะคะงานที่เป็นสูตรไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเองสิ่งที่ค่อยๆทำปฏิปต่อทีละเล็กทีละน้อยเจรจาประสานงานของคุณนะคะเรามาต่อว่าแล้วถ้าเกิดคุณทำงานเสริมตรงนี้ ไพ่เนี่ยเขาอยากจะ เสริมอะไรกับคุณนะคะอยากจะเตือนอะไรคุณ ผู้ที่เลือกหมายเลข 1เขาบอกว่า ให้คุณน่ะอย่าขี้เกียจ นะคะถ้าคุณคิดที่จะทำอาชีพเสริมแล้วเนี่ยคุณต้องหมั่น ทำตัวเป็นเดอะสตาร์นึกออกไหมคะคือ ค่อยๆออกสื่อออกมาเยอะๆนะคะแล้วก็ ความที่เป็นเดอะสตาร์ปุ๊บคุณจะไม่ค่อยชอบออกเจอใครนะคะงานนี้ก็คือคุณต้องไม่ขี้เกียจและคุณต้องหมั่นโปรโมตตัวเองออกมานะ ให้เป็นดาวค้างฟ้าให้คนอื่นตามหาคุณนะคะเวลาลงทุนลงอะไรเนี่ยก็ ขอให้ลงทุนอย่างระมัดระวังรอบคอบอย่าอินดี้นะอย่าอินดี้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้คุณหมดตัวได้นะคะและใบ อีกใบหนึ่งให้เตือนอีกใบหนึ่งจ้ะ นี่ไงทำอะไรเกินตัวนะคะ Emperor นะคุณอยากทำแบบครอบจักรวาลทีเดียวเปิดตัวทียิ่งใหญ่ เวอร์วังอลังการนะคะ แล้วก็ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย เวลาคุณจะทำอะไรอย่างที่ไพ่บอกนะอย่าขี้เกียจนะคะแล้วก็ ลงทุนน่ะอย่าลงทุนจนหมดเห็นไหมคะเพราะมันเป็นน้ำเทออกมาด้วยนะดังนั้นแล้วเวลาคุณลงทุนนะคะ ลงทุนแต่พอดีนะ อย่าทำอะไรหน้าใหญ่เกินตัวแบบว่า งบคุณมีอยู่ประมาณ 10,000 คุณทำซะ 100,000 อย่างเงี้ยค่ะจนจะทำให้คุณขาดทุนนะ แล้วก็ ผิดพลาดได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เหล่าเทวทูตนะคะ ราฟาเอลนะคะ ท่านต้องการจะบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข 1นะว่าถ้าคุณทำงานเสริมตรงนี้ท่านอยากจะแนะนำอะไรหรือเตือนอะไรคุณเพิ่มเติม นะคะเพราะว่าท่านเป็นเทพแห่งการติดต่อสื่อสารแล้วก็การแนะนำให้ความรู้ เรื่องงานด้วยนะคะ นี่ท่านบอกเลยว่าตอนนี้ของคุณน่ะ ภายในของคุณน่ะ บอกอะไรเรียกร้องอะไรให้รีบลงมือทำเลยค่ะมันถึงเวลาจุดเวลาที่คุณจะต้องทำแล้วนะคะเพื่อที่จะได้เริ่มทำในปี65นะ แล้วใบที่2นะ เปิดให้ตัวคุณได้รับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาบ้างนะคะ อนุญาตให้ตัวเองนะ ได้รับเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆที่ทุกคนส่งมอบมาให้หรือคุณ รู้สึกได้นะคะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ไม่ดีนะมันคือสิ่งที่คุณคู่ควรจะได้รับ นะคะและใบสุดท้ายนะคะ ปล่อยไปค่ะ คุณไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเยอะมากเนาะดังนั้นแล้วนะคะทำให้ดีที่สุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้และงานเสริมตอนนี้ที่คุณเริ่มคุณจะได้ทำจริงๆเลยอะ ในปี65นะคะอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้คุณล้มเหลวแบบไหนไม่รู้ นะคะผิดพลาดมายังไงไม่รู้ ทิ้งมันไปค่ะทิ้งมันไปเลยแล้วคุณทำให้เต็มที่นะคะเพราะมันถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยปล่อยตัวเองทิ้งอย่ายึดติดนะยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข 1ประสบความสำเร็จในงานเสริมที่ ต้องทำและตั้งใจนะคะขอให้ประสบความสำเร็จอย่างมากๆและสามารถเลี้ยงตัวคุณได้ และคนที่คุณรักได้ตลอดไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข 2นะคะว่า อาชีพเสริมที่คุณต้องทำในปี 2565 คืออะไรเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่จะบอกว่า คุณต้องทำงานทำอาชีพนะคะเกี่ยวกับ ความทักษะความสามารถที่ คุณมีคุณทำมาอย่างชำนาญและช่ำชองนะคะประสบการณ์การเรียนรู้ของคุณนะ การทำงานของคุณนะคะที่คุณเก็บสะสมมานานพอสมควรถึงเวลาแล้วที่คุณจะเอามาใช้ทำเป็นอาชีพเสริมและเป็นงานที่เลี้ยงชีพของคุณได้นะคะเป็นงานที่มีไอเดียแปลกใหม่และไม่เหมือนใครนะคะเป็นงานที่แบบ คุณถนัดจริงๆเป็นงานเฉพาะทางและเป็นงานฝีมือเฉพาะตัวของคุณเลยเพราะคุณน่ะทำมันได้อย่างช่ำชองและชำนาญแล้วนะคะผู้ที่เลือกหมายเลข2เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เขาจะบอกว่าคุณต้องทำอาชีพเสริมอะไรเพิ่มอีกในปี 65 นะคะไพ่จะบอกอะไรคุณ ไพ่ The Fool นะคะคุณต้องกล้าที่จะเริ่มนะคะเป็นงานเกี่ยวกับการ ทำให้คนรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเยี่ยมชมมาเห็นหรือได้มารับ สิ่งดีๆที่คุณได้สร้างผลงานของคุณตรงนี้ ออกไป นะคะมันจะเป็นงานเสริมที่คุณได้รับเกี่ยวกับการรีวิวได้ด้วยนะรีวิวสินค้ารีวิวการท่องเที่ยวนะคะการทำอะไรที่เป็นไอเดีย เกี่ยวกับเด็กๆที่ใช้ทักษะความชำนาญของคุณเนี่ย ทำให้มันสนุก ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ทำให้คนสดใส โลก เรียกว่าอะไรโลก happy ในการที่จะดูกับคุณน่ะ นะคะการออกสื่อสังคมได้เลยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่า คุณน่ะจะเป็นคนที่อยู่เฉยๆนะคะ แต่พอไอเดียงานของคุณออกไปเนี่ย จะดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาหาคุณได้เยอะขึ้น นะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่มีฝีมือที่จับตัวได้ยากนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ งานเขียนเลยค่ะ งานเขียน งานที่ใช้อารมณ์และความรู้สึกของคุณในการสร้างสรรค์และ คัดกรองออกมานะคะ เป็นงานถ้าคุณแบบเป็นครีเอทีฟเป็น คนที่ออกแบบ ศิลปะต่างๆเนี่ย บอกได้เลยว่าให้คุณทำตามจิตวิญญาณของคุณนะคะ หากใครเป็นงานเขียน คุณเขียนด้วยใจ เขียนด้วยเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและสนุกสนาน ทำให้ผู้คนได้รับอะไรที่เป็นการเติมเต็มเข้าไปนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ไฮพิเทศที่เป็นเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกเนาะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณจะเขียนนิยายแต่งกลอน วาดรูปทำงานขายอะไรที่เป็นการบำบัดหรือฮีลลิ่งคนอื่นเนี่ย คุณทำได้เลยนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่า คุณสนุกคุณมีความสุขเพราะความที่เป็นงานเสริมตรงนี้มันเป็นงานที่ คุณชอบคุณรักนะคะ เพราะเป็นงานที่คุณทำมาตลอดชีวิตถึงแม้คุณจะไม่ชอบอะแต่มันเป็นงานที่มันถนัดของคุณแล้วอะค่ะ งานเสริมตัวนี้ช่วยคุณได้ดีเลยนะ มันจะทำให้คุณเปิดหูเปิดตา แล้วก็ใช้จิตสัมผัสของคุณนะคะ เพราะบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ถ้าคุณคิดที่จะเป็นหมอดูนะ คุณทำหมอดูมานานแล้ว หรือว่าคุณทำงานบางอย่างของคุณมานานแล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเผยแพร่ให้คนอื่นได้เห็นผลงานและฝีมือของคุณนะคะ มาดูกันว่าไพ่จะเตือนอะไร ผู้ที่เลือกหมายเลข2ในการที่จะเริ่มต้นทำงาน เสริมตัวนี้บ้างนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ นะ อีกอย่างนะคือคุณอ่ะอย่ามองโลกในแง่ลบนะคะ การทำคุณต้องทำแบบมั่นใจ ทำแบบมีความหวังความแท้คุณรู้สึกว่าคุณได้ช่วยเหลือเขาให้เขาหลุดพ้นจาก บางสิ่งบางอย่างนะ ตอนนี้เหมือนคุณนะมีความรู้สึกว่าคุณทำได้ไม่ดีพอ คุณทำได้ไม่โอเคนะคะ พอความเป็นเดทปุ๊บมันถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องเปลี่ยนผ่านนะคะ ปัญหาของคุณคือคุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยน คุณยังมองเรื่องเดิมในแบบเดิม คุณยังกลัว คุณยังมีความรู้สึกว่า ฉันจะทำได้จริงๆหรอ ถ้าคุณไม่กล้าก้าวเริ่มนะ คุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่จริงไหม เห็นไหมคะ ให้ใบต่อมานะคะ อำนาจทางจิตใจคุณเลย นะคะ ต้องมีความเข้มแข็ง มีอำนาจทางจิตใจ มีสติปัญญาของคุณ เรื่องของคุณที่คุณจะต้องทำจริงๆ คือ อย่างที่บอกนะ เรื่องที่เป็นทักษะความชำนาญของคุณแล้ว มั่นใจนะคะ ที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเปลี่ยน อย่ามองโลกในแง่ร้ายนะ แล้วก็ เข้มแข็งนะคะ อย่าให้ความรักมาเป็นอุปสรรค หรืออารมณ์ที่อ่อนไหว ศักดิ์ศรีของคุณเนี่ย มาทำให้คุณไม่สามารถที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นและผู้คนที่พบเห็นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอมันเป็น Strength ปุ๊บเนี่ยบางทีความคิดมากของคุณนี่แหละที่ทำให้คุณอะ ผิดพลาดนะคะ แล้วก็ความ perfect นะเป็น perfectionist ด้วยนะคะ ระวังนะคะ ระวังเลยเป็นไพ่คำเตือนเขาออกมาแล้วนะอ่ะอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายที่เขาจะเตือนคุณคืออะไร นะคะ นี่ไง พูดแล้วต้องทำให้ได้นะคะ การชำระล้างจิตใจเนี่ยโอ้โหมาคู่กันเลยอะนะคะ เป็น Death กับ Judgment นะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วนะที่คุณนะคะ จะต้องเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงนะคะ การพูดปัญหาคือ คุณ ท้อถอยหมดกำลังใจได้ง่ายนะ ดังนั้นแล้วสู้ค่ะ ลุยเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า องค์เทวทูตมิคาเอล ต้องการบอกอะไรคุณนะคะ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะคะ คุณคิดใหม่ทำใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้ตลอดนะคะ เพราะมันเป็นถึงช่วงเวลาแล้วที่งานเสริมของคุณตัวนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะ ประสบความสำเร็จ เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะคะ ถึงเวลาที่ต้องทำแล้วนะ แล้วเรามาดูกันต่อว่า ใบต่อมาเทวทูต กาเบรียลต้องการบอกอะไรนะคะ หากลุ่มที่เป็นนักเขียนค่ะ นักอ่านและนักเขียนนะ อันนี้น่าจะเป็นนักเขียนมากกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าผลงานคุณอะมันเกี่ยวข้องกับงานเขียนด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วติดต่อสำนักพิมพ์ ติดต่องานเขียน ติดต่อผู้ผลิต ทั้งหลายนะคะ ว่าคุณจะต้องเริ่มต้นปัญหาอุปสรรคอะไรของคุณที่กำลังเจออยู่เนี่ยยังไงศึกษาคนที่มีผู้รู้ค่ะ เป็นผู้รู้แล้วเขาจะช่วยคุณได้ในเรื่องที่คุณต้องการที่จะทำเป็นงานเสริม นะคะ เขียนค่ะ เขียนทุกวันเลยนะคะ เขียนทุกวันตั้งแต่ตอนนี้ พูดทุกวันตั้งแต่ตอนนี้ในการให้กำลังใจตัวเอง ประโยคเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆคำพูดอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณพูดแล้วเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคุณและคนอื่นได้ เขียนไว้จดไว้ทำไว้นะคะ และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และงานเสริมของคุณตรงนี้จะได้เริ่มต้นส่งสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น ได้พบเห็นในอนาคตปี 2565 นี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข 2 มีความสุขมากๆ หลุดพ้นความกลัวความคิดที่เป็นตัวฉุดรั้งความสำเร็จของคุณในการที่จะเริ่มต้นทำงานเสริมในตัวนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในปี 2565 ที่จะถึงนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 นะคะว่า คุณต้องทำอาชีพเสริมอะไร ในปี 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ต้องการบอกคุณว่าอะไร นะคะ ไพ่ต้องการบอกว่าอาชีพเสริมที่คุณต้องทำ นะคะ เป็น เกี่ยวกับเด็กๆเลย ความสดใสน่ารัก activity ที่ทำให้ทุกคนมองมาแล้วเป็นความสดใสแบบไร้เดียงสาแบบเด็กน้อยที่ให้ความหวังกับผู้อื่นแบบนี้นะคะ อาหารการกินขนมขบเคี้ยวทำได้นะคะ แต่มันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาหนึ่งตามเทรนที่คุณจะต้องจับให้ได้ว่าช่วงนี้ เด็กน้อยเขาฮิตอะไรกัน คนกลุ่มนี้เขาฮิตอะไรกันอยู่ที่จังหวะลูกค้าและ เป้าหมายของคุณที่คุณต้องทำนะคะ ทำเกี่ยวกับ The Sun ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะแลนด์มาร์คสถานที่สวยๆที่ทำให้คนมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปนะคะ ดึงดูดให้เขามาถ่ายภาพ ความท่องเที่ยว สถานที่ที่ทำให้รู้สึกฟื้นฟูสภาวะจิตใจได้ชั่วขณะหนึ่งนะคะ เรามาต่อกันที่ใบที่2ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบหรือสนใจอาชีพนี้เนี่ย คุณควรที่จะทำอะไร เพิ่มเติมนะคะ The Sun ก็น่ารักนะ คุณทำแบบเด็กๆ ถ้าคุณอยากทำให้แบบยั่งยืนก็ พยายามทำต่อเนื่องนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะ ทำเกี่ยวกับที่พักได้นะคะ ร้านอาหารที่ติดริมน้ำนะ สถานที่ท่องเที่ยวได้เลย The Star เนี่ยก็คือความสามารถของศิลปินได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณร้องเพลงเก่ง มีความสามารถในการเต้น ในการ คุยยูทูบเบอร์ เป็นการออกสื่อหรือการนำเสนอการแสดงทุกอย่าง พอเป็นไพ่2ใบนี้มาคู่กันนะคะ บอกได้เลยว่างานเสริมของคุณถ้าคุณออกสื่อนะ ออกสื่อสาธารณะนะคะ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความที่สดใส มีใจมุ่งมั่นนะ ในแบบตัวของคุณเอง ตามความสามารถของคุณเองนะคะ คุณดังนะคะ การเยียวยาจิตใจคนอื่นก็ทำได้นะคะ ใครที่จะเป็นหมอดู หรือว่าอยากจะเป็นนักจิตบำบัด หรือจะเป็นโค้ชคุณทำได้เลยนะคะ ลองดู ลอง เปิด ประสบการณ์ตัวเองดูนะคะ ด้วยการเริ่มทำอาชีพเสริมในตรงนี้ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาออกมาทำแล้วอะค่ะ เกี่ยวกับที่ดินก็ได้นะ พืชผลการเกษตรคุณทำได้หมดเลย นะคะ เป็นกองที่ดีมากๆนะ อ่ะ ไปต่อไหม เห็นไหม งานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเด็กๆจริงๆด้วยการรีวิวอะไรที่แบบ คุณเป็นงานเสริมที่แบบเหมือนกับ ตอนนี้อะไรดัง คุณคิดว่าอะไรจะเป็นเทรนด์ต่อมาเนี่ย คุณทำได้เลยอะทำให้คนมาสนใจในสิ่งที่คุณนำเสนอ เพราะตัวคุณก็เป็นคนที่เด่นอยู่แล้วอะค่ะ มีคนติดตามค่อนข้างเยอะ และมีแฟนคลับค่อนข้างดีนะ ดังนั้นแล้วสถานที่ท่องเที่ยวการเดินทาง คุณจะทำไกด์คุณยังทำได้เลยนะ อาชีพเสริมเนี่ย เห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดเลยว่าเป็นการเยียวยา เป็นการให้ที่พักใจ เป็นการทำให้คน มีความรู้สึกตื่นเต้นสนุกสุดเหวี่ยงแบบนี้ออนไลน์คุณทำได้เลยนะคะผู้ที่เลือกหมายเลข3กล้าที่จะทำลุยไปเลยค่ะเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะเรามาต่อกันที่แล้วเขาจะเตือนอะไรคุณ ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณเริ่มทำงานเสริมตัวนี้แล้วนะคะ นี่ไง ความเครียดนะคะบางทีบางอย่างมันจะไม่เป็นไปตามแผนที่คุณคิด นะคะมันจะเกิดการสูญเสียหรือแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างมานะ พอมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเดทเนี่ย อันนี้จะมีความรู้สึกต่างกันกับกองที่2เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณจะต้องสูญเสียหรือแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างไปคุณก็เลยยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนมันนะคะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วและเลือกแล้วบางอย่างเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องทำมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ต้องทำนะคะอย่าให้ความกลัวหรืออดีตบางอย่างมาฉุดรั้งตัวคุณไว้นะคะปัญหาใบต่อมาคือ ไม่รู้จะทำอะไรอะ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ เลือกไม่ได้ฟังเสียงคนอื่นมากเกินไป เนาะ อารมณ์และความรู้สึกการตามใจตัวเองค่อนข้างที่จะยังสูงอยู่นะ ดังนั้นแล้วมันจะเป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้งานเสริมของคุณ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ต่อเนื่อง มากมายลองหยิบจับทีละอย่างดูนะคะ อย่าให้คำคนรอบข้างนะเป็นคนที่มาทำให้ตัวคุณน่ะไขว้เขวในเป้าหมายงานเสริมที่คุณต้องการที่จะทำ นะคะ สิ่งที่คุณจะทำมันเป็นความสุขของคุณคุณทำไปเถอะนะคะแล้วใบสุดท้ายนะคะการที่ยังไม่รู้มากพอนะในเรื่องที่คุณจะทำคุณจะทำอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยคุณทำได้แค่ชั่วคราวชั่วครู่แล้วคุณก็ล้มเลิกไปดังนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่าให้คุณหาความรู้ให้เยอะๆนะคะปรึกษาผู้รู้ให้มากๆดูคนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่เขาก้าวไปได้ไกลมากขึ้นกว่าที่คุณเห็น นะเพราะพอเป็นไพ่สังฆราชปุ๊บเนี่ย ใจเย็นๆช้าๆสบายๆมีขั้นมีตอนมีระเบียบ ศึกษาทุกอย่างให้ดีๆนะคะหาที่ปรึกษาที่ดีไกด์ที่ดีแล้วทุกอย่างมันจะทำให้คุณน่ะ ทำงานเสริมตรงนี้ได้ไปมากขึ้นนะคะ เรายังเรียกว่าอะไรกว่าจะเริ่มมา ออกออนไลน์ YouTube หรือว่ามาคุยดูดวงอย่างนี้จริงๆก็ถูกเคี่ยวเข็ญมาหลายคนเหมือนกันนะคะแม่หมอก็โดนมาเหมือนกันเนาะดังนั้นแล้วกล้าที่จะเริ่มดูค่ะแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ในการทำงานเสริมตรงนี้คืออะไรนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน แล้วคุณจะชัดว่าทำไมคุณถึงต้องทำนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าเทวทูตกาเบรียลนะคะต้องการบอกอะไรคุณ รู้สึกขอบคุณบ้างนะคะกตัญญูรู้คุณกับสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลักดันให้คุณมาประสบความสำเร็จและเป็นตัวคุณที่ดีน่ารัก และส่งผลเรื่องดีๆให้กับคนอื่น ตลอดเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องใหญ่โตนะคะ คนบางคนผ่านเข้ามานิดเดียวในช่วงเวลาจุดหนึ่งก็ทำให้คุณเป็นแรงผลักดันกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ นี่ไปต่อมานะคะ ให้หานายหน้า หรือผู้จัดการเรื่องราวต่างๆ เห็นไหม มันจะสอดคล้องกับไพ่ของคุณคือคุณไม่รู้ว่า ใครจะเป็นไกด์ให้คุณได้ ใครจะเป็นคนที่ support ให้คุณได้ดังนั้นแล้วเขาก็เลยบอกท่านก็เลยบอกว่า หานะคะ ตัวแทนคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านการจัดการมาทำแทนคุณนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ นี่ไง Creative Expression เห็นไหมคะ คิดแล้วเลือกรีบทำเลยนะคะ ลงมือทำเลยมันถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำแล้ว ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 แล้วการทำครั้งนี้ของคุณนะ มันจะประสบความสำเร็จด้วยดีในปี 65 ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำก็จัดการลุยเลยค่ะ แล้วขอให้งานเสริมของคุณตรงนี้นะ ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จหล่อเลี้ยง ความเป็นอยู่ของคนในบ้านและตัวคุณเองที่คุณรัก ได้อย่างดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ